มาดูเครื่องนะกิติพัฒน์จากสมุทรปราการนะครับ อันนี้ซ่อมแล้วนะครับ <coughs> อันนี้ส่งกลับมาว่าเปิดไม่ติดมั้งเดี๋ยวช่างแบงค์ดูให้ครับผม นี่ test ได้เลยกันนะว่าใช้ได้ไหม นี่ครับ แกะจากกล่องสดร้อนเลย test ดูครับ นี่เปิดติดนะครับ ช่างแบงค์เตรียมแผ่นไว้รองก่อน นี่นะครับ เปิดติดใช้ได้นะครับ ตั้งค่า ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวนี้มีแผ่นอยู่นะ เดี๋ยวขอลองกันครับนึง เครื่องมือมีแผ่นนะ มีแผ่นเพลงนี่ผมลองแผ่นการ์ตูนนะไอแผ่น <coughs> แผ่นสอนนักเรียน ว่าใช้ได้ไหม นี่เล่นได้นะครับ เพลงกดซาวหน่อย เสียงปี๊ดรำคาญเอาออกครับผม <laughs> ไหนละ รีบเอาออกนะ ดูซิเล่นได้ไหม นะครับ
แรกเริ่มเรียนศัพท์
นี่นะครับ เดี๋ยวลองแผ่นเพลงกันบ้าง ปั๊บ เพลงนะ เดี๋ยวลองเพลงกันบ้าง ไม่ต้องห่วงครับซ่อมกับช่างแบงค์ช่างแบงค์ดูแลให้ครับผม บริการหลังการซ่อมการขายเต็มที่ครับผม เนี่ยครับเล่นได้นะครับ
ชีวิตที่เหลือจะมอบเพื่อความรักเจ้า
โอเคนะครับ
เสียงสีเชื่อได้ แต่ใจอ้ายเชื่อได้